สวัสดีครับ ผมแบงค์ Uncle Bank นะครับ วิดีโอในวันนี้ผมมาทำ full review กับรองพื้น Shiseido ขวดนี้นะครับ ถ้าอยากจะรู้ว่าเขามีประสิทธิภาพยังไง ทาขึ้นมาแล้วได้ผิวแบบไหนนะครับ ก็เชิญรับชมต่อไปได้เลยครับ
Uncle Bank ขา
ก่อนที่เราจะเริ่มกันนะครับสำหรับใครที่ชอบการแต่งหน้าสไตล์ธรรมชาตินะครับแล้วก็ชอบดูรีวิวชัดๆแบบ โฟร์ เค ฝากกด subscribe ช่อง Uncle Bank ของผมด้วยนะครับแล้วก็ถ้าไม่อยากจะพลาดวิดีโอใหม่ๆนะครับฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับเวลาที่ผมมีวิดีโอใหม่ออกมาเนี่ยเพื่อนๆก็จะได้รับการแจ้งเตือนครับ Basic Information นะครับผมมีสภาพผิวผสมนะครับมีความมันบริเวณ T-zone แล้วตอนนี้เนี่ยก็มีสิวเล็กน้อยนะครับแล้วก็มีรอยสิวบ้างประปรายนะครับงั้นเรามาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับรองพื้นตัวนี้นะครับชื่อเต็มๆก็คือ Shiseido Revitalessence Skin Glow Foundation นะครับขวดนี้มาในปริมาณ สามสิบ กรัมนะครับราคาเต็มอยู่ที่ขวดละ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ packaging ของเขานะครับก็จะเป็นรองพื้นขวดแก้วแบบนี้นะครับแล้วก็เปิดขึ้นมาก็จะเจอกับปั๊มด้านในนะครับในการกดผลิตภัณฑ์ออกมานะ texture ของรองพื้นรุ่นนี้นะครับจะเป็น texture ที่ค่อนข้างเหมือนกับเซรั่มค่อนข้างสูง เพราะว่าเขามีการใส่สกินแคร์เข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับรุ่นนี้รองพื้นขวดนี้ไม่มีกลิ่นน้ำหอมนะครับแล้วก็เวลาเกลี่ยนะครับมันก็จะเบาๆเลยมันเหมือนกับเป็นเซรั่มไม่ค่อยให้ความรู้สึกเหมือนกับเป็นรองพื้นนะครับอาจจะหนากว่าเซรั่มนิดนึงนะเกลี่ยค่อนข้างง่ายแล้วก็ให้ความชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำแบบนี้เลยนะครับเพราะว่าเขาเน้นในเรื่องของ Skin Glow ตามชื่อของรองพื้นนะครับผมรู้สึกว่าเขาเหมือนกับน่าจะใส่น้ำมาในนี้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะสำหรับรองพื้นรุ่นนี้นะครับสำหรับรองพื้นเนื้อแบบนี้นะครับวิธีที่ลงที่ดีที่สุดเนี่ยก็จะเป็นมือกับแปรงนะครับจะใช้ฟองน้ำก็ได้แต่ว่าด้วยความที่เนื้อของเขาค่อนข้างเหลวเนี่ยถ้าใช้ฟองน้ำนะครับจะเป็นการเปลืองรองพื้นเพราะว่าฟองน้ำเนี่ยจะดูดรองพื้นเข้าไปค่อนข้างเยอะนะครับดังนั้นเนี่ยผมก็จะใช้วิธีการลงด้วยมือกับแปรงเป็นหลักนะครับเวลาใช้รองพื้นตัวนี้ รองพื้นรุ่นนี้ของ Shiseido นะครับมีด้วยกันทั้งหมด สามสิบ เฉดสีนะครับแต่รู้สึกว่าในเมืองไทยเนี่ยจะเอาเข้ามาไม่ครบทั้ง สามสิบ สีนะรู้สึกว่าจะ สิบหก สีหรือยังไงนี่แหละแต่ว่าสีที่เอาเข้ามาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะครอบคลุมกับคนไทยแล้วแหละสีที่ผมใช้นะครับคือเบอร์ สามหนึ่งศูนย์ Silk ครับด้วยความที่เฉดสีของเขาเนี่ยมีค่อนข้างเยอะนะครับผมแนะนำว่าให้ไป test สีที่เคาน์เตอร์ก็จะไปได้สีที่ตรงกับผิวมากที่สุด จากที่ผมลองมานะครับผมรู้สึกว่าตัวนี้เนี่ยให้ coverage อยู่ที่ light to medium เขาปกปิดไม่เยอะนะครับหน้าของผมตอนนี้นะครับมีการลงสกินแคร์เอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับงั้นเรามาลงบนผิวให้ดูเลยแล้วกันนะครับระหว่างนี้เรามาฟังคำเคลมกันครับคำเคลมของเขานะครับเขาบอกว่าเป็นรองพื้นที่ประสานสกินแคร์มาพร้อมระดับความปกปิดปานกลางที่บิวเพิ่มได้ให้ finish ผิวสุขภาพดีเปล่งประกายตลอดวัน พร้อมช่วยบำรุงผิวล้ำลึกให้ชุ่มชื้นและกระจ่างใสริ้วรอยดูจางลง ติดทนยาวนาน สิบสอง ชั่วโมง มีส่วนผสมของไนอาซินาไมด์นะครับติดทนนานไม่เลือน ไม่คราบ ไม่ลอกขุยนะครับแล้วก็รองพื้นตัวนี้เนี่ยเหมาะกับทุกสภาพผิว มีค่ากันแดดอยู่ที่ เอส พี เอฟ สามสิบ พี เอ สามบวกครับ เดี๋ยวข้างนี้ผมจะลงด้วยมือให้ดูนะครับ ผมแนะนำว่ารองพื้นที่มีความ glow แบบนี้นะครับอย่าเพิ่งเซตแป้งเลยนะ ก็คือให้เขียนคิ้วทำอย่างอื่นก่อนนะครับ รอสักแป๊บหนึ่งแล้วค่อยเซตแป้งนะครับ เพื่อป้องกันปัญหา ลงแป้งตอนหน้าเปียกกันไปมันก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ใช้มือลงมันก็จะเร็วมากเลยนะครับ ตอนนี้ลงสองข้างแล้วก็จะได้ finish ผิวแบบนี้นะครับ มันดูชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำมากเลยใช่ไหม พอซูมเอาออกมานะครับ ก็จะได้ผิวแบบนี้นะ เดี๋ยวเรามาดู before กับ after กันครับ จะสังเกตเห็นได้ว่าทาขึ้นมาแล้วนะครับ ผิวจะมีความ glow ฉ่ำแล้วก็ช่วยเบลอรูขุมขนได้ในระดับหนึ่งคือมันดูเนียนฉ่ำเล่นแสงสุดๆเลยนะครับ เดี๋ยวระหว่างที่ผมไปแต่งหน้าส่วนที่เหลือนะครับ เรามาดู wear test ของรองพื้นขวดนี้กันครับ อันนี้ wear test รองพื้น Shiseido ผ่านมาแล้วประมาณ สี่ ชั่วโมง อันนี้เพิ่งจะกินไหตีเลาเสร็จตะกี้นี้เลย ได้ finish ผิวแบบนี้นี่ เดี๋ยวมาดูอีกทีว่าท้ายวันเป็นยังไงนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ย มันเหมือนไม่ได้แต่งหน้าเลย เช็คอินนะครับ ตอนนี้ผ่านมาแล้วประมาณ เจ็ด ชั่วโมงครึ่งนะครับ สภาพผิวตอนเป็นแบบนี้นะ วันนี้มีอยู่ในอากาศร้อนอากาศเย็นสลับกันไปนะครับ ไปกินไหตีเลากลับมาแล้วด้วยนะครับ เห็นไหมว่ามีความ glow ค่อนข้างชัดเจน ถ้าให้พูดตามตรงตอนนี้สภาพผิวมันเหมือนกับตอนที่ลงรองพื้นเสร็จแรกๆ และยังไม่ได้เซ็ตแป้งนะครับ มันให้ความฉ่ำ glow แบบนี้เลยนะ ใครที่อินสาย glow น่าจะถูกใจ แต่ผมรู้สึกว่ามันอาจจะดูมันไปนิดนึงนะครับ คนที่อินผิว glow เนี่ยน่าจะชอบ น่าจะรู้สึกโอเคกับมันไม่มีปัญหา แต่ว่าคนอื่นอ่ะเขาอาจจะรู้สึกว่าหน้ามันต้องซับหน่อยไหมอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งถ้าในการใช้ชีวิตประจำวันจริงๆ ผมว่ามันก็คงต้องซับหน้านิดนึงแหละ มันจะได้รู้สึกสบายผิวมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ มันแย่ไหมอ่ะเพื่อนๆก็ลองดูนะครับว่าความ glow ระดับนี้ รู้สึกยังไงนะครับ แต่ถึงแม้ว่าเขาจะมีความ glow ขึ้นมาแบบนี้นะครับตะกี้ที่ผมไปส่องกระจกดูเนี่ย มันยังไม่มีตรงไหนที่แยกชั้นออกมาเป็นแบบ เป็นคราบๆนะครับ ก็ยังไงเดี๋ยวผมขอลองใช้ต่ออีกสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวช่วงต่อไปจะเป็นความรู้สึกหลังการใช้กับรองพื้น Shiseido ขวดนี้ครับ กลับมาแล้วนะครับ ช่วงต่อไปจะเป็นความรู้สึกหลังการใช้รองพื้นขวดนี้ของ Shiseido ครับ คือหลังจากที่ใช้ติดต่อมาระยะหนึ่งนะครับ ต้องบอกว่ารู้สึกค่อนข้างไม่เป็นไปตามที่คิดเอาไว้นะครับ เพราะว่าปกติแล้วรองพื้นที่เคลมว่าให้งานผิว glow ให้งานผิวฉ่ำเนี่ย มักจะมีความเกิดการแยกตัวระหว่างวัน หรือเป็นคราบหรือว่า ลอยชั้นออกมานะครับ ยิ่งผมเป็นคนที่มีความมัน T-zone ใช่ไหมแล้วก็อากาศเมืองไทยเรามันร้อนนะครับมันจะทำให้พวกรองพื้นพวกนี้เนี่ยแยกขึ้นมานะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยไม่เป็นเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะพลิกล็อกแล้วก็คิดไม่ถึงนะครับ ซึ่งผมรู้สึกว่าเนี่ยเป็นจุดที่ดีมากๆจุดหนึ่งของรองพื้นตัวนี้เลยที่ทำให้รู้สึกว่าประทับใจนะ ไม่ว่าจะแบบใช้ชีวิตประจำวันยังไงนะครับ มันก็รู้สึกว่ามัน glow นะ แต่มันไม่ได้มีการแยกตัวเหมือนกับรองพื้นหลายๆตัวที่ผมลองมานะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ประทับใจกับรองพื้นตัวนี้นะครับ ก็คือความติดทนครับ มันมีวันที่ผมมาแต่งตอน สิบโมง แล้วก็ไปกินข้าวไปเที่ยวไปนู่นนี่นั่นไปท่าช้าง กลับบ้านตีสามกลับมาส่องกระจกดู ผิวยังดูดีอยู่เลยอะแต่วันนั้นอะผมซับหน้าหนึ่งครั้งนะครับซับหน้ามันหนึ่งครั้งเพราะว่าประมาณ ห้าหก ชั่วโมงเนี่ยมันก็เริ่มมีความมันขึ้นมาค่อนข้างเยอะแล้วก็ซับไป หนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็อยู่ยาวไปจนถึงตีสามเลยกลับมาถึงบ้านยังดูกระจกอ่ะผิวยังดูดีอยู่ หน้ายังดูไม่โทรมอ่ะ อันนี้เป็นอะไรที่ตาตรึงใจมากๆนะครับกับรองพื้นขวดนี้ แล้วก็ด้วยความที่เนื้อของเขานะครับ มันเกลี่ยง่ายมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยคนมือใหม่เนี่ยใช้ได้แน่นอน ไม่ว่าจะใช้แปรงหรือว่าใช้มือ คือบางคนเนี่ยไม่อยากจะลงทุนกับแปรงใช่ไหมครับ ก็ใช้มือ ตัวนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าเหมาะกับคนที่ไม่ค่อยมีปัญหาผิวเยอะนะครับ ชอบแต่งหน้างานเผยผิว งานผิวแบบธรรมชาติ look glow glow dewy ตัวนี้ตอบโจทย์เลยนะครับ หรือว่าเหมาะกับผู้ชายที่แบบว่าชอบงานแบบไม่โป๊ะงานไม่ matte อะงานที่ดูเป็นคนที่มีผิวสุขภาพดีชุ่มฉ่ำเหมือนนอนหลับเต็มอิ่มกินน้ำอิ่มแบบผิว hydrating มากๆนะครับ ตัวนี้ผมว่าตอบโจทย์ครับ อีกอย่างหนึ่งที่รู้สึกก็คือว่าสีของเขาเนี่ยไม่ drop ผมไม่แน่ใจว่าที่เมืองไทยเนี่ยเขาใช้การ test สีเหมือนที่ญี่ปุ่นหรือเปล่านะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเครื่อง test สีของเขาเนี่ยมันค่อนข้างตรงนะครับ แล้วก็ผมรู้สึกว่า shade match อันนี้เนี่ยมันค่อนข้างโอเคกับผิวของผมมากๆเลยนะเบอร์ สามหนึ่งศูนย์เนี่ยนะครับ เวลาใช้รองพื้นตัวนี้เนี่ยมันจะเริ่มมีความมันทะลุขึ้นมาประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงหลังจากใช้รองพื้นตัวนี้ไปเนี่ยมันเริ่มที่จะแบบเออมีความ glow ขึ้นมาแล้ว ถ้าใครมาเนี่ยก็อาจจะต้องซับนะครับ ถ้าใครผิวมันมากๆยิ่งต้องซับเลย แต่ว่าแนะนำให้เป็นการใช้ทิชชู่นะครับหรือกระดาษซับหน้ามันกดๆเอานะอย่าไปลากๆนะครับ ตัวนี้แน่นอนว่าไม่เหมาะกับคนที่ชอบงานผิว matte เพราะว่าเขาคือรองพื้น skin glow ไงมันชื่อมันก็บอกอยู่แล้วนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมติดกับรองพื้นตัวนี้ก็คือ packaging ของเขาว่าโอเค ราคามันคือนี่มัน สองพันยี่สิบสี่ แล้วรู้สึกว่าตัวนี้จะเปิดตัวมาปีที่แล้วนะครับ แต่ว่าหน้าตา packaging ของเขามันดูค่อนข้างเชยไหมรู้สึกไหมมันเหมือนกับรองพื้น drugstore เมื่อสมัยแบบปียุค สองพัน ต้นๆน่ะ มันดูค่อนข้าง ไม่ค่อยแพง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ติดก็คือฝาของเขาเนี่ยมันล็อกไม่ค่อยแน่นนะครับ มีวันหนึ่งที่ผมหยิบฝาขึ้นมาเนี่ย แล้วมันร่วงโชคดีที่มันไม่แตกนะครับ ฝามันไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ คือมันก็ได้แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราหยิบแรงๆ หรือว่าหยิบเร็วๆเนี่ย มันมีโอกาสที่มันจะร่วงหลุดออกมาได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ให้หยิบตรงขวดตรงนี้นี่เป็นจุดที่เล็กๆน้อยๆที่ต้องระวังนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นปัจจัยที่เกี่ยวกับตัวเนื้อรองพื้นนะครับ ผลิตภัณฑ์ข้างในมันทำได้ดีมากๆ อันนี้คือต้องให้จริงแต่เพียงแค่ packaging มัน ไม่ค่อยสวยอะขอโทษจริงนะครับ แต่ขอซื่อสัตย์กับความคิดตัวเองนะ จากที่ลองใช้มาเนี่ยประทับใจกับรองพื้นตัวนี้นะครับ แล้วก็รู้สึกว่าค่อนข้างชอบเลย ทีนี้ก็ต้องมาลุ้นกันนะครับว่าขวดนี้เนี่ยจะไปอยู่ใน list ที่สุดแห่งปีของปีนี้หรือเปล่าครับ ปลายปีนี้ก็ต้องรอชมกันนะครับ มี subscriber ของผมนะครับที่ใช้รองพื้นตัวนี้เหมือนกันแล้วก็มาคุยกันหลังไมค์เขาบอกว่าปัญหาที่เขาเจอคือรองพื้นตัวนี้เนี่ยมันจะไม่ค่อยเกาะกับบริเวณที่มีผิวแห้ง ผมก็สอบถามพูดคุยไปนะเพราะผมใช้แล้วผมไม่เป็นไงเขาบอกว่าเขาเพิ่งไปทำ Ulthera มานะครับซึ่งแน่นอนว่าเวลาให้เราไปทำหัตถการผิวเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในสภาพปกตินะครับเหมือนตอนปีที่แล้วที่ผมไปเที่ยวทะเลกลับมานะผิว burn ตอนผิว burn เนี่ยแต่งหน้าอะไรก็ไม่ติดนะครับดังนั้นเนี่ยผมรู้สึกว่าอาจต้อง heal ผิวก่อนนะครับถ้าใครที่ลองใช้รองพื้นตัวนี้หรือตัวไหนๆแล้วเกิดปัญหาแบบนั้นตรงบริเวณที่มีผิวแห้งเนี่ยแนะนำว่าให้ปลอบประโลมแล้วก็ให้ซ่อมผิวให้กลับมาแข็งแรงเติมความชุ่มชื้นกลับเข้าไปก่อนแล้วลองใช้ใหม่นะครับรองพื้นตัวนั้นนะมันอาจจะยัง work กับผิวคุณก็ได้นะครับตัวนี้ผมรู้สึกว่าผมใช้แล้วไม่เป็นแล้วก็ตัวนี้เนี่ยแน่นอนว่าเขา glow นะครับ glow มากๆเลยแหละตอนนี้ผมมีการเซตแป้งไปแล้วนะครับในการใช้ชีวิตประจำวันที่เมืองไทยยังไงก็ต้องเซตแป้งไม่งั้นมันจะฉ่ำเกินไปนะครับคนอื่นที่เขาไม่ได้อินฉ่ำแบบเราเนี่ยเขาเห็นเขาอาจจะรู้สึกว่า หน้ามันจังเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ยังไงซับมันนะครับ แต่โดยรวมเนี่ยในความ glow แต่ว่าไม่เป็นคราบเนี่ยก็ถือว่าชนะใจผมมากๆเลยครับ ผมคิดว่าก็น่าจะพูดครบหมดแล้วนะครับ ถ้าใครมีข้อสงสัยตรงไหนนะครับ พิมพ์คอมเมนต์ลงมาใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับ ถ้าชอบวิดีโอนี้นะครับ ฝากกดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำวิดีโอต่อไปแล้วใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะครับ ฝากกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำวิดีโอต่อไปด้วยนะครับ มันฟรี มันไม่เสียเงินนะครับ ใครที่อยากจะเห็นกันมากขึ้นนะครับ ก็ไปตามได้ที่เพจ Uncle Bank หรือที่ Instagram Hi Uncle Bank นะครับ โดยเฉพาะใน Instagram นะครับ ผมจะ active ในนั้นมากกว่า แล้วก็มีคอนเทนต์ที่ค่อนข้างที่จะไม่เหมือนกับใน YouTube นะครับ ยังไงก็มาพูดคุย say hello กันได้นะครับ ส่วนใครที่อยากจะ request content อะไรนะครับ พิมพ์ลงมาใต้คลิปนี้ได้เหมือนกันนะ ผมอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะครับ อันไหนที่เข้าตาผมจะหยิบมาทำเป็นคอนเทนต์ในอนาคตนะครับ วิดีโอนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ เรามาดูกันว่าคลิปหน้าผมจะพูดถึงเรื่องอะไร วันนี้ผมขอตัวก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย